สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และวิธีการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์มณฑา ริมทองกุล อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับรูปแบบการดูแลตนเองของผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ต้องการการดูแลจากครอบครัวและสังคมค่ะ แต่ผู้สูงอายุเองก็ควรรู้จักดูแลตนเองเพื่อไม่ให้เป็นภาระของบุคคลอื่น รวมทั้งช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว และแบ่งเบาภาระของสังคม ก่อนอื่นต้องขอเรียนถามอาจารย์นะคะว่าการดูแลตนเองของผู้สูงอายุหมายถึงอะไร และมีขอบเขตการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การดูแลตนเองของผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
เราก็จะหมายถึงว่าการที่ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสมกับวัยนะคะ แล้วก็ดูแลตนเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากเป็นการแบ่งเบาภาระทางสังคมหรือครอบครัวอย่างที่บอกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นที่พึ่งของตนเองได้ นั่นคือการสามารถ
ค่ะ ดูแลตนเอง
ดูแลตนเองของผู้สูงอายุนะคะ อย่างที่องค์การอนามัยโลกประกาศว่าสุขภาพดีเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ไม่มีโรค
อืม
นะคะ จะต้องเป็นภาวะดูแลสุขภาพที่ครอบคลุมทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคม สิ่งแวดล้อม แล้วก็จิตวิญญาณ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอย่างพยาบาลเราก็จะเรียนกันเสมอว่าจะต้องดูแลผู้ป่วยทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณนะคะ ต้องไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ ทีนี้ การที่เราจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย สามารถดูแลตนเองไปได้ขนาดนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแบ่ง ขอบเขตการดูแลตนเองเนี่ยนะคะออกเป็น2ลักษณะนะคะก็คือการดูแลตนเองในยามที่ตัวเองยังอยู่ในสภาวะที่ปกติ
ค่ะ อืม
นะคะ ซึ่งในสภาวะปกติเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะส่งเสริมสุขภาพตัวเองนะคะ จะทำยังไงถึงจะไม่ให้เจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้สุขภาพตัวเองได้แข็งแรง สามารถดำเนินชีวิตได้เนี่ยอย่างเป็นปกติสุข
ค่ะ
ซึ่งการเตรียมตัวทางด้านนี้การส่งเสริมก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง นะคะ
อืม
เราจะสังเกตตาม ตามสวนสุขภาพทั้งหลายก็จะมีผู้สูงอายุไปออกกำลังกายนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
อืม
การออกกำลังกายก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะนะคะถ้าคนที่ฝึกฝนมาดีก็อาจจะยังเล่นโยคะต่อได้
ค่ะ
นะคะเพราะอย่างเคยดูตามไลน์เนี่ยเขาจะส่งมาให้ดูเลยอายุ 70-80 ยังเล่นโยคะได้
อืม
นะคะหรือบางคนเนี่ยยังว่ายน้ำได้นะคะอันนั้นคือการออกกำลังกายเพื่อที่จะส่งเสริมสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงก็ทั้งนี้ก็จะมีอย่างที่ทำงานก่อนหน้านี้ก็จะเห็นการเล่น
ค่ะ
ชี่กง
ค่ะ
นะคะการเล่นไทเก๊ก
ค่ะ
นะคะอันนี้ที่เขาจะฝึกกันหมดเลยซึ่งก็จะได้ทั้งสมาธิ นะคะแล้วก็ได้ความสุข ในการที่จะอยู่กับตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ ทีนี้นอกจากการส่งเสริมสุขภาพแล้วเนี่ยความสามารถในการดูแลตนเองในสภาวะปกติก็คือจะต้องรู้จักการป้องกันโรคทำอย่างไรไม่ให้เป็นโรคเช่นเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองไม่ใช่ทานหวานจนเกินไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเป็นที่มาของโรคเบาหวานได้นะคะนอกเหนือจากกรรมพันธุ์แล้วเนี่ย
เบาหวาน ค่ะ
การกินก็จะมีส่วนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเพราะบางคนจะตอบว่าโอ๊ยกรรมพันธุ์ฉันไม่มีฉันกินยังไงก็ได้ไม่ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้การกินหวานมากๆก็จะทำให้เป็นโรคเบาหวานได้เช่นกันนะคะนอกจากนี้เราควรจะตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะรู้ว่าอย่างเช่นเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเราจะให้ตรวจทุกปี
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
เช็คสุขภาพนะคะหรืออย่างผู้หญิงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าใกล้ เลย35หรือ40ไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้ทำแมมโมแกรม
อืม
นะคะทุก1ปีเพราะแมมโมแกรมเนี่ยสามารถที่จะค้นพบ
มะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านมได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก
อืม
นะคะก็อันนั้นก็คือเป็นการป้องกัน แต่ที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงในการป้องกันมะเร็งก็คือที่เต้านมนะคะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือการตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะหลังจากประจำเดือนหมดไปแล้ว7วัน
อืม ค่ะ
นะคะทีนี้นอกจากการดูแลสุขภาพในยามปกติแล้วผู้สูงอายุก็จะต้องรู้จักการดูแลสุขภาพตนเองเมื่อยามเจ็บป่วย
อืม ค่ะ อืม
นะคะในยามเจ็บป่วยเนี่ยเมื่อเจ็บป่วยทำยังไงก็ต้องรู้จักการที่จะขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพนะคะ
อืม
หรือถ้าอยู่ในชุมชนเนี่ยก็อาจจะถามจากอสม.ก็ได้นะคะเพราะอสม.เขาจะได้รับการอบรมมา
อืม
ในเรื่องการความรู้นะคะความดันโลหิตสูงเป็นยังไงจะต้องดูแลอย่างไรหรือเบาหวานเป็นยังไงจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะคะหรือจะป้องกันการพลัดตกหกล้มได้ยังไงนะคะงั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะคะนอกจากหาความรู้แล้วจะต้องรู้จักว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะอย่างเช่นเมื่อเจ็บป่วยแล้วเนี่ยสมมติว่าบอกหกล้มก็ต้องรู้ว่าหกล้มแล้วไม่ใช่นอนอยู่กับเตียงอย่างเดียวเลยต้องรู้จักการออกกำลังกายเพื่อไม่ให้เกิดข้อยึดนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่ให้เกิดกล้ามเนื้อลีบเราก็จะต้องมีการออกกำลังกล้ามเนื้อทั้งหลายเพื่อให้ยังคงอยู่ที่เมื่อหายแล้วสามารถที่จะเดินเหินได้นะคะ
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ต้องแสวงหาความรู้ จากเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพ นะคะอันนี้เมื่อกี้เราบอกขอคำแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวทั้งหลายอันนี้ต้องแสวงหาความรู้นะคะจากเจ้าหน้าที่ทีมสุขภาพเช่นเมื่อเป็นเบาหวานจะรับประทานอาหารอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะต้องรู้จักการ รับประทานอย่างที่เขาจะชอบบอกว่ามีการรณรงค์อยู่เสมอว่ากินผัก3ส่วนใช่ไหมคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวก
อ๋อเป็น คาร์โบไฮเดรตนะคะ
คาร์โบไฮเดรตนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการดูแลทางตนเองทางด้านสุขภาพเนี่ยนะคะผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการดูแลตนเอง จึงจะทำให้เนี่ย คือดูแลตั้งแต่ตัวเองยังไม่เจ็บป่วยแล้วก็ทำให้เป็นกิจวัตรจนเกิดความเคยชินว่าอ๋อเราต้องดูแลตัวเองอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันถึงจะเพิ่มพูนความสามารถในการดูแลตนเองทำให้ไม่เป็นภาระของครอบครัวหรือว่าสังคมต่อไปในภายภาคหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับรูปแบบการดูแลตนเองของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์มณฑา ลิ้มทองกุลเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุกการศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสวัสดีค่ะ